สวัสดีครับ FC พ่อใหญ่ทาพาเลาะนะครับพี่น้อง มื้อนี้แข่งเรือมุกดาหารครับ มากับลุงฤทธิ์ครับ เขาเอาเฮือมาจอดมั้งนี่นะ เนาะ เขาคือมาจอดพี้วะ
น่าจะมาจอดไว้เรือย่างเนาะ
ครับพี่น้อง นี่ประเพณีบุญแข่งเรือยาวนะครับ ประจำปี 2567 จังหวัดมุกดาหารเนาะครับพี่น้อง เรือบั้งกันสูงกว่านี่ ห้าคนนะบ่สิพายแข่งกับซุมนี่นะ ห้าคนนี่บ่ 12 ฝีพาย
เนี่ยเขากำลังขึ้นไปนี่ บอกกำลังขึ้นไปนี่ไง เขาสิพายอยู่หรอ
นี่จุดปล่อย
กรรมการเขาเอิ้นมาเลยนี่
แม่นบ่
เห็นบ่ เขาขี่น้ำ เห็นบ่ เขาโดดน่ะ
บัดซุมนั้นคือบ่เห็น ห้าคนเท่านั้นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย แล่นได้แหละ แต่ว่าแล่นไวบ่ได้ดอก เรือมันเป็นเรือท้องแบนนั่น
กระต่ายกระเตย นะ ของโอโปมาแน่เนาะ
เออ
กระต่ายกระเตยแบบนี้
เนาะครับพี่น้อง จัก เคาะว่าแม่นเคาะบักกาบทุเรียนแท้
โอ้ ของหลายเนาะ
มาเทศกาลเด้ โอ้ย ย่างไปไกลแท้บ่เดี๋ยวนี้
เขาไปซอยหม่องศาลาเด้
เขาไปหยัง
ได้ไปเบิ่งเรือ
โอ้ ไปอันนวลศาลาใหญ่แต่ก็ย่างขึ้นมาเนาะ เขาให้ย่างได้ เขาบ่ให้ขี่จักรยานเด้นี่ ซื้อแล้วกว่า
50 บาทบ่ดอก บ่ดอก นี่ 50 บาทบ่มีบ่ครับนี่ 50 บาทบ่มีบ่
จะเล่นไหนคะ
มีแต่อันละ 100
นี่ค่ะ
50 บาทบ่
เอาเล่นไหนคะ เอาเล่นไหน
125
เอาเป็น 150 ได้ปะคะ
มีเงินบ่ได้เอามา ลืมเอามา
ฮะ
อันละ 100 สองอันอยู่กัน จะมีมากินกาแฟอยู่พุ่นแหละ
ขันย่างเด้ ซื้อกาแฟอยู่เทิง ซื้อกินอยู่ตัว
โอ้ มันจะมีมาว่าบ่
อ๋อ
เอาหนึ่งกับสองเท่านั้นนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับ
เลือกมองนี้ เลือกมองนี้
เอาเที่ยวหนึ่งกับสอง สงสัยอันเรือบังคันสูงเขารอบแล้วนี่ เบิ่งอีนายน่ะมา
เดี๋ยวเบิ่งคือบ้านมันเนาะ
บังคันสูง
บ่ อันที่ว่าสองสามคนนะ
สาวสวย
เขาไปถามแต่เฮา
เขาเจ้าบ่จัก ถ้าคือเขาอันแม่
พูดนานนี่นะผมก็เลย
ถ้าแม่เขาอันแม่ออก ถ้าซุมไอ้น้องเขาอันอีแอมนั่นแม่นอยู่ เขาเจ้าฮู้จักข่อย ข่อยก็ฮู้จักเขาเจ้า
นะ ขึ้นนะ
สุดยอด
ขึ้นไปกองหน่วยกลางเขาเจ้านะบ่
คนที่ทำไปอยู่นี่นะ
ว้าย อันนี้นะ อันนี้คือเขาเรียกว่า ชัดเจน
แม่นแม่น
โปร่งใส สะอาด นี่ต้นฉบับนะครับ สำหรับสูติบัตรของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับทีมงานผู้บำรุงเรือ ท่านผู้หมวด ผู้พัน ผู้หมวดสัน ท่านผู้กองเนาะ สุดยอด สุดยอดครับ ขอบคุณ ขอบคุณมาก
เนี่ย บ่เห็น
บ่ต้องใช้แว่นตาอาจารย์
มันบังตัวนี้
บ่แม่น 20 ได้เลย 45 ก็ได้ ตัวหนังสือเพิ่นนั่น
เรือกำลังขึ้นไปนี่
เที่ยวต่อไปเป็นรอบที่สอง หลังจากรอบแรกและรอบแก้ตัว ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อย ในเที่ยวต่อไปก็หมายความว่าเป็นรอบที่สองนี่ไม่มีแก้ตัวอีกแล้ว
แก้แล้วเนาะ
นะครับไม่มีแก้ตัวอีกแล้วหาวังเหมือนเดิม นะครับในแต่ละเที่ยว จากนี้ไปนะครับก็จะคัดเอาที่หนึ่ง กับที่สองไว้แข่งขันในวันพรุ่งนี้ นะครับเป็นรอบก่อนรองชนะเลิศและรอบรองชนะเลิศรอบชิงในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งจะมี
ใช่ไหมครับ
แมน
กับทุนแล้ว ธนวัฒน์
มีสามลำร่องน้ำสอง
เรือกำลังขึ้น
เทพชายงาม ร่องน้ำที่สาม
เรือกำลังขึ้นไปจุดปล่อยนะครับ
หนุ่มส้มปล่อย ปอยืนยงสองร่องน้ำที่สี่หนุ่มดีเอ็มบ้านดอนม่วง เที่ยวที่18ขอต่อไปนะครับ อ้าว พักแต่ทั้งลูกเกียรติหนึ่งแถวเมื่อนี้เทียบไหนเนาะโหขึ้นมัน
นะครับพี่น้อง ประเพณีบุญแข่งเรือ จังหวัดมุกดาหารเด้อครับพี่น้องคนก็บ่ค่อยหลายครับ เรือก็หลายอยู่ครับแข่งเรือน้อยครับมื้อนี้ครับ
เป็นไปเป็นไปพรพระวิมล
มื้อนี้เป็น
เห็นบ่เจ๋งเป็นเจ๋งเลย
ชีนั้นคือยังพูดเลย
เบิ่งจนเลือดจะคุ้นพังไปสองเล่มสองลำเลยเฮ็ดไม่ได้
ไอ้เจ้าไทยนะฮะ
แม่นอยู่ดอก
เบิ่งแต่ผัดไทยขนาดไทยทวนน้ำเลย ไทยเครื่องเดียวตอนนี้มันแล่นจวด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 
เบาเลย
โอ้ยสมมีดีเลยเนาะ
บางงางแบบไงแล้ว
ไอ้ไว้คือปลาซิวครับ
อ่ะ
ตัวเจ๋งๆเอาหนึ่งกับสอง
1 กับ 2เท่านั้นนะครับ
ที่สามในใบตะพายเรือท้องถิ่นมืออื่น
มือ นะครับที่กำลังจะลงไปนั้นน่าจะเป็นร่องน้ำ